มาถึงมวยมันสนั่นเมืองในคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรชลธารออู๊ดอุดรฝ่ายแดงครับเจอกับเพชรอรุณพักยกเจ็ดแปดเก้า Tiger นะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์
ดูตามอาวุธดูตามอาการของทั้งคู่มีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงเลยนะครับอ่าโดนหนักๆทำท่าบูบว่าบูบว่าเหมือนกันครับใครอยู่ใครไปครับติดตามเลยครับ
โอ้โหอยู่ที่ใครจะพลาดก่อนเท่านั้นเองครับนี่ครับโอ้โหมาแรงตลอดครับพี่อาลี
โอ้โหเตะตัดล่างนี่ช้อนทั้งตัวเลยนะครับ
มาเรียกว่าพอ ดูครับเดี๋ยวต้องดูอาจจะต้องมีคนยางแตกพี่อาลี
ครับเพราะว่าเจาะล่างนะครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างเจาะล่างเหมือนกันแล้วก็มีเตะขวาต่อยขวานี่นะครับบวกกันแม่นนะครับเพชรชลธารนี่ชกเข้า เป้านี่หลายครั้งแล้วแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสถนัดถนีเท่าไหร่นะครับโอ้ยเอาละครับเริ่มจะแกว่งไปเหมือนกัน
เอาละครับมา เจียนไปเจียนอยู่แน่นอนโอ้โหเตะขาแรงเลยนะครับทั้งคู่นี่เน้นช่วงเน้นช่วงล่างมาสิมาสิอ่าเตะได้เตะเตะนี่ครับผมก็เตะได้เหมือนกันครับ โอ้โหช่วงปลายยกสองครับอ่ามาเร่งอีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งครับ
วงในนี่เพชรชลธารนี่ก็ถือว่าเหนียวนึบเหมือนกันดูนะครับยืนเจาะยางแลกกันแบบคุณทีผมทีโอ้ยมีหมัดขวามาด้วยเอาเพชรชลธารเริ่มจะได้ใจเพชรอรุณจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับนี่นะครับมามาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้โหคู่นี้นี่ชกเหมือนโกรธกันมาเลยครับอ่ามุมแดงอยู่ที่มุมแดงครับยกสามครับกรรมการเห็นว่าติดเชือกไปหน่อยครับแยกมาแลกกันต่อเอาละครับไม่ไม่มีใครยอมใครถึงจุดนี้ครับเตะเตะมาเตะคืนเลยครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับมา หมัดมวยนี่มันไม่แน่นะครับมาบางคนเร่ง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 แล้วเดี๋ยวตัวเอง <laughs> เครื่องไหม้ไหมโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เพชรอรุณโดนไปแล้วดูเหมือนจะทนได้เลยครับพี่อาลี
เรียกว่ายืนสู้กันใกล้ๆเลยนะครับคุณทีผมที
มองยากจริงๆอ่ะเพชรอรุณครับมาเริ่มแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาโอ้แต่ว่าเพชรชลธารครับ <laughs> โอ้โหกระบี่กับสุราษฎร์เอาโอ้โห มาตอนนี้ ใครใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนครับ
ยืนซดกันใกล้ๆเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดแลกกันเบียดเข้าไปเพชรชลธารโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกดูว่าเพชรอรุณเองก็เริ่มที่จะออกอาวุธเนื้อเนื้อเหมือนกันครับนี่นะครับดูจังหวะการไล่แขนจังหวะการกดโอ้แต่เพชรชลธารนี่เข่าอาชีพอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเชื่อว่าน้องๆทั้งคู่ครับมีรายการต่อเนื่องครับว่ามวยมันต้องชกแบบนี้ครับใครบอกว่ามวยห้ายกนี่มาชกยกสี่ยกเดียวครับดูดูคู่นี้เลยครับยกหนึ่งยกสองยกสามยังออกกันไม่หยุดครับ
โอ้โหโอ้โห มาเสียบเข้าไป โอ้โหนี่ครับยอดเยี่ยมครับเพชรชลธารกับเพชรอรุณ
ยกนี้ปล่อยตัวออกมานี่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดแลกกันดูนะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับโอ้โหแต่ว่าเพชรชลธารนี่มั่นอกมั่นใจเหลือเกินไม่รู้ว่าดุมาจากไหนนะครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในมาดูเพชรอรุณก็พยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบเกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้กันครับคู่นี้
โอ้ย
อ่านี่นี่แหละครับไฟหาหรือโหดเลยครับถูกที่ถูกเวลาครับอ้าวขาขาซ้ายครับมาโดนแล้วทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับเพชรอรุณขวางไว้อ้าวตีได้ไหมล็อกล็อกตีได้ไหมแหมมันใกล้เชือกครับกรรมการแยกมามาสู้กันต่อกลางเวทีครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาในมาเริ่มยกนี้ครับมาเน้นในมากขึ้นโอ้โห แดงเพชรชลธารน้ำเงินเพชรอรุณ โอ้โหอ้าวนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้มาเลือดเลือดมายังโอ้แต่ว่าวงในโอ้ยศอก คนละศอกคนละศอก
อาวุธมวยนี่เหมือนกันเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกวงไหนนี่จะสู้กันเอาโอ้โหทำได้จะเดินเบียดได้ดีๆนะครับมาโดนเททิ้งไปอีกเพชรอรุณยังคงขยับเข้าหาบ้างแล้วเพชรชลธารออกมาชกด้วยความมั่นใจนะครับตอนนี้ออกมาคุมเกมนี่นะครับแต่จะไปรับเยอะไม่ได้เพราะมาแล้วทั้งท้องทั้งหน้าโอ้โห เดือดจริงๆครับคู่นี้
มาไฟดูเดือดประจำเดือนสิงหาคมครับคู่นี้ครับตอนนี้นี่น่าจะอยู่เต็งต้นๆแล้วครับเอ้ามาบวกกันต่อครับวงในล็อกตีเพชรอรุณจับได้มาบิดมาไม่อยากไม่อยากจะอยู่ใกล้อ้าวเดินขวางตี โอ้โหคู่นี้หายใจทางไหนครับ
เอาละครับยกนี้เพชรอรุณนี่ต้องออกมาเดินนะครับทีมงานนี่บอกให้เดินสาดแข้งต่อยหมัดโอ้ดูว่าเพชรชลธารพยายามจะปล้ำจะคุมเกมเอาไว้นะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะมวยที่มีอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
มาตื่นเต้นเร้าใจครับทุกวินาทีครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของมวยมันสนั่นเมืองครับอ้าวยกสุดท้ายยังออกอาวุธกันไม่หยุดครับโอ้โหสุดๆเลยครับ
กรรมการเดินไปรับใบให้คะแนน ใบสุดท้ายหันมาชูมือให้ไฟแดงครับเพชรชลธารออุดอุดรครับเอาชนะคะแนนเพชรอรุณพักยก เจ็ดแปดเก้า Tiger ไปแบบสุดมันเลยครับ